กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในบทเรียนที่ 3 นี้นะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ขอกล่าวยินดีต้อนรับทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมบริหารและเป็นเจ้าของ OVM21.com ด้วยกันนะครับและหลังจากนี้ไป 6 เดือน 6 เดือนหลังจากนี้นะครับคือหน้าที่ของผมที่จะทำให้คุณเป็นมนุษย์เงินล้าน และพวกเราจะต้องอยู่กับบทเรียนอย่างเงี้ยไปอีก 6 เดือนหลังจากนี้นะครับและรายได้คุณก็จะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ถนนสู่เงินล้านเนี่ยครับมันเป็นถนนที่ทอดยาวออกไปแทบมองไม่เห็นจุดหมายเพราะว่าน้อยคนครับที่จะสามารถทำเงินล้านได้ จุดหมายมันอยู่ไกลมากแต่ว่าวันนี้ ผมแนะนำให้ทุกคนนะครับมองไปที่จุดหมายอย่างเดียวคุณรู้แล้วว่าจุดหมายคืออะไรคุณรู้แล้วว่าคุณต้องการอะไรคุณรู้แล้วฝันของคุณเป็นยังไงเพราะงั้นวิ่งไปถึงจุดหมายด้วยกันครับวิ่งไปร่วมกันกับ OVM ของเราก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนจริงจังเนี่ยผมขอแนะนำหนังสืออะไรก่อนเลยก่อนผมไปอ่านแล้วผมติดใจมากคือหนังสือ MLM นะครับสร้างเงินร้อยเป็นเงินล้านก็เป็นหนังสือดีที่ต้องอ่านเลยนะครับเป็นของต้นกล้าอาชีพนะครับ ผมอยากให้ทุกคนรู้จัก OVM ก่อน ว่า OVM เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะฮะมันมีบริการอะไรบ้างในเว็บนี้บริการอันแรกเลยนะครับก็คือ Social Network จริงๆมันคล้ายๆกับ Facebook ซึ่งแบบ มีการติดต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆอาจจะต้องเจอคนรู้จักกันในระบบ OVM ได้คือจริงๆก็คล้ายๆ Facebook อาจจะไม่กว้างเท่า Facebook นะครับแต่ว่า เราโฟกัสเฉพาะกลุ่มที่ต้องการทำธุรกิจและนักธุรกิจที่ต้องการหารายได้จริงๆตลาดแบกเน็ตนะครับตลาดแบกเน็ตเนี่ยชื่อก็บอกแล้วครับว่ามันไม่ใช่แบกดินคือมันแบกเน็ตมันมีคนอยากขายของอะไรเนี่ยขาย ในตลาดนี้นะครับก็เอาของมาขายกันได้คือแทนที่เราจะไปขายของที่อื่นนะครับที่ต้องเสียค่าบริการไปแล้วเขาก็ไม่ได้สัจ่ายอะไรคืนกลับมาให้เราเนี่ยก็เราก็ถ้าเกิดเรามาขายที่แบกเน็ตแทนเนี่ยเราก็ได้ทั้งเงินปันผลคืนไปได้ทั้งอะไรสิทธิพิเศษหลายๆอย่างนะครับในการหารายได้นะครับ ทุกๆคนสามารถแชร์ไฟล์กันได้เพราะทาง OVM เนี่ยมีเซิร์ฟเวอร์ให้รองรับเก็บไฟล์สำหรับ user ทุกคนที่ user ทุกคนสามารถเข้าไปแชร์ไฟล์เปลี่ยนแลกเปลี่ยนอะไรกันได้นะครับอันนี้คือระบบ online file sharing สำหรับเด็กๆหรือว่าสำหรับ หมู่วัยรุ่นนะครับ มัธยมเป็นต้นไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีระบบที่เรียกว่าระบบสัตว์เลี้ยง ระบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะเป็นระบบที่คล้ายเกมครับซึ่งในระบบสัตว์เลี้ยงพวกนี้เราก็จะมีอะไรให้เล่นมากมายอย่างเช่นพวก เกมต่างๆนะครับที่ทำให้ ความสามารถของสัตว์เลี้ยงเราเพิ่มขึ้นและสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับมีบริการชำระค่าสาธารณูปโภคด้วย ชำระค่าสาธารณูปโภคคือค่าน้ำค่าไฟค่าบัตรเครดิตซึ่งสามารถชำระผ่านออนไลน์ได้แล้วก็มีการหารายได้จากการหาสมาชิก ช่องทางรายได้เล็กๆของ OVM เนี่ย เล็กๆเลยนะครับก็คือการให้แนะนำให้ผู้คนนะครับมาใช้บริการ OVM กันมากขึ้นสมมุติคุณไปแนะนำเพื่อนเฮ้ยนี่มีคนขายของในตลาดแบงก์เน็ตของดีมากของดีมากเสร็จปั๊บเพื่อนคุณสมัครสมาชิกโอนเงินเข้ามานะครับแล้วก็ซื้อของบนตลาดแบงก์เน็ต ค่าธรรมเนียมนะครับจะถูกหักไปให้ผู้แนะนำซึ่งคือคุณเป็นต้นอันนี้คือช่องทางรายได้เล็กซึ่งอาจจะทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยทำไมเงินมันเพิ่มทุกวันเลยถ้าเกิดว่ามีการซื้อของเนี่ยเงินก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น downline ของเราซื้อของเนี่ยเงินเราก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นต้นนะครับช่องทางรายได้ที่2นะครับเป็นช่องทางรายได้สำคัญคือรายได้จากการหาสมาชิกนะครับระบบของเราอ่ะมีค่าบริการ300 บาทถ้าเกิดคุณสามารถแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยมาใช้ระบบได้นะฮะ คุณก็ได้รับคอมมิชชั่นไปคอมมิชชั่นจะมีการจ่ายง่ายๆตามแผน MHY ครับ ก็ลองไปโหลดแผนกันดูได้เดี๋ยวผมจะมีลิงก์ให้โหลดแผนนะครับวิธีการทำงานง่ายๆของการหาสมาชิกเพิ่มนะครับคุณต้องลองคิดก่อนว่าวันนี้คุณมีเพื่อนสัก10 คนไหมครับ และก็แนะนำให้เขามาใช้งานเว็บนี้ด้วยกันนะครับให้เขามาสมัครสมาชิกคุณก็แนะนำเขาไปนะครับเสร็จปั๊บ10 คนแรกเนี่ยมันจะทำให้คุณได้รายได้นะครับเสร็จแล้วก็บอกให้10 คนนี้ลงไปหาอีก10 คนลงไปหาอีก10 คนลงไปหาอีก10 คนเป็น1แตก10 1แตก10 1แตก10ไปเรื่อยๆนะครับพอคุณได้ครบถึง3ชั้นนะครับคุณจะมีรายได้เดือนละ 100,000 กว่าบาทเพราะว่าค่าบริการจะจ่ายเป็นรายเดือนเดือนละ300 บาทคุณจ่ายเดือนละ300แต่คุณได้กลับมา 100,000 อย่างเงี้ยโอเคไหมครับทำไมต้องหาสมาชิกทำไมธุรกิจอย่างเงี้ยต้องหาสมาชิกทำไมธุรกิจแบบเครือข่ายต้องหาสมาชิกเขาไม่เข้าใจกันนะครับคุณก็อาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องหาสมาชิกหาสมาชิกอีกแล้วเจอไปหาสมาชิกอีกแล้ว เต็มไปหมดนะครับเต็มไปด้วยการหาสมาชิกทำไมจริงๆแล้วทุกธุรกิจ จะขึ้นอยู่กับการหาสมาชิกเหมือนกัน เราไม่เรียกว่าการหาสมาชิกครับเราไม่ได้เรียกว่าการหาคนแต่เราเรียกว่าการหาตลาด ซึ่งการหาตลาดพวกนี้ทุกธุรกิจก็ต้องทำถ้าคุณไปเปิดธุรกิจส่วนตัวนะครับคุณต้องหาตลาดไหมหานะคุณเปิดร้านขายเสื้อคุณต้องหาตลาดนะคุณต้องหาลูกค้านะ ใช่ไหมครับถ้าเกิดคุณทำธุรกิจเนี่ย ยังไงคุณก็ต้องหาตลาดตอนนี้คุณมาเป็นเจ้าของ OVM แล้วอ่ะคุณก็ต้องหาตลาดของคุณถ้าเกิดคุณไม่มีตลาดคุณก็ไม่มีรายได้ถูกไหมฮะซึ่งการแนะนำสมาชิกเนี่ยเป็นวิธีการหาตลาดที่ง่ายที่สุดนะครับ ไม่ได้เรียกการหาคนเพื่อให้เขามาสมัครต่ออย่าพูดอย่างนั้นครับเราเรียกว่าการหาตลาดนะครับการแนะนำเนี่ยมันเกิดอยู่ทุกวัน สมมติว่าผมไปดูหนังนะวันนี้ไปดูหนังมาโรงหนังเมเจอร์ก็ว่าไปนะครับเฮ้ยโหยหนังเรื่องนี้สนุกมาก ถูกมากเลยแนะนำเพื่อนเสร็จแล้วก็ไปแนะนำเพื่อนเฮ้ยโหหนังนี้ต้องดูต้องดู เสร็จปั๊บเฮ้ยจริงเหรอเพื่อนโหจริงเหรอไปดูด้วย เสียตังค์ไปดู ใครได้บ้างครับ โรงหนังได้ตังค์ผม โรงหนังได้ตังค์เพื่อนผม โรงหนังมันจ่ายอะไรกลับมาให้ผมไหม ไม่ นั่นแหละครับ จุดสำคัญ วันนี้คุณแนะนำให้เพื่อนคุณมาซื้อของในตลาดแบกเน็ต คุณได้เงินเพราะผมถือว่าคุณแนะนำ ให้เพื่อนคุณมาจ่ายค่าบริการต่างๆบนเว็บผมคุณได้เงินไม่ว่าคุณจะแนะนำอะไรก็ตามนะครับบนเว็บ OVM เนี่ย OVM จะจ่ายเงินเป็นค่าธรรมเนียมกลับไปให้คุณเพราะว่าคุณเป็นเจ้าของ OVM คุณถึงมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินตรงนี้นะครับคุณแนะนำให้เพื่อนๆคุณไปดูหนังไปซื้อของเนี่ยคุณกำลังแนะนำให้เพื่อนคุณไปเสียตังค์อยู่นะครับแต่คุณแนะนำให้เพื่อนคุณมาร่วมธุรกิจ OVM กับเราเนี่ย คุณกำลังแนะนำให้เพื่อนคุณสร้างรายได้ให้เพื่อนคุณมีชีวิตที่ดีขึ้น จำไว้นะครับว่าคุณคือผู้ให้ที่แท้จริง และ OVM เป็นระบบที่สร้างมาเพื่อการให้อย่างแท้จริงครับทุกคนมีโอกาสได้รับรายได้ถ้าเกิดคุณทำงานจริงนะครับ โอเค อันนี้ผมจะบอกถึงโมเดลธุรกิจคร่าวๆนะครับของประเทศไทยคือสมมุติราคาสินค้านะครับ 100% เนี่ย ก็จะถูกแบ่งอย่างนี้นะครับสมมุติว่าของชิ้นหนึ่ง100 บาทนะฮะ40 บาทเนี่ย คือต้นทุนของของชิ้นนั้นคือผู้ผลิตก็ผลิตไปนะครับได้เงินไป40 บาทจริงๆของอาจจะแค่30 บาทอะไรประมาณนี้นะครับก็ผู้ผลิตก็ได้เงินไป40 บาทเสร็จปั๊บก็จะมาหาช่องทางจัดจำหน่ายเพิ่มไปอีก20ปั๊บโอเคเป็น60 บาทนะครับแล้วก็ค้าส่งอีก20ปั๊บเป็น80แล้วนะฮะ80ปั๊บเสร็จแล้วก็ค้าปลีกอีก20ปั๊บ100ของที่จริงๆควรจะ30 บาท40 บาทเนี่ยกลับเด้งเป็น100 บาท เพราะว่าช่องทางการตลาดพวกนี้ ซึ่ง ธุรกิจของเรานะครับตัดช่องทางการตลาดทั้งหมดออกและให้มันเหลือแค่40 บาทเนี่ยแหละและอีเงินพวกนี้นะครับจะถูกจ่ายให้กับ คนที่แนะนำทั้งหมด นะครับอันนี้คือระบบธุรกิจของเรานะครับของ OVM แล้วก็เป็นระบบธุรกิจของธุรกิจเครือข่ายทั่วๆไปด้วยนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับก็ลองมาคิดดูแล้วว่าถ้าเกิดว่าธุรกิจอื่นถ้าคุณไปลงทุนธุรกิจและเพื่อที่คุณจะเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย คุณต้องลงทุนสักเท่าไหร่สมมติว่าคุณอยากได้เงินสัก5 ล้านอย่างเงี้ยคุณต้องลงทุนเท่าไหร่ถึงจะได้เงินรายได้ต่อปี5 ล้าน หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับมันต้องลงทุนถึง10 เท่าซึ่งก็คือ50 ล้าน50 ล้านมันต้องลงทุนอะไรบ้างอ่ะ มันต้องลงทุนเพื่อให้ผ่านกระแสที่เรียกว่า Modern Trade Modern Trade คืออะไรคือ Modern Trade ก็คือทุกวันนี้นะครับตอนที่เราจะเปิดร้านอะไรเนี่ยถ้าเราจะเปิดร้านอะไรขึ้นมาให้มันออกมาลักษณะแบบโชห่วยตอนนี้ ขายของไม่ออกแล้วครับ ถ้าเกิดเราไม่มีฐานลูกค้าได้เลยเนี่ยเราต้องมีดีไซน์นะครับเราต้องเสียเงินกับเรื่องดีไซน์เราต้องเสียเงินกับเรื่องค่าสถานที่เราต้องเสียเงินกับเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องความเป็น modern ให้เราดูใหม่ให้เราดูสวยให้ look ของเราดูดี ซึ่งมันทำให้เรามีรายจ่ายถึง50ล้านต่อการลงทุนนำธุรกิจหนึ่งเพื่อให้ได้เงินกลับมาแค่5ล้านและกว่าจะคืนทุน10 20 30 ปี แต่วันนี้ OVM เราให้คุณลงทุนแค่300และคุณมีโอกาสจะได้เงินเดือนละล้านได้ด้วย300เป็นไปได้จริงเหรอ ลงทุนแค่300บาทเป็นไปได้ยังไง ถ้าเป็นไปไม่ได้นะครับที่จะทำธุรกิจทำรายได้เดือนละล้านแต่ลงทุนเพียงแค่300บาทอ่ะผมตีให้เลยง่ายๆครับถ้าคุณลงทำธุรกิจเองเนี่ยคุณจะต้องลงทุนอะไรบ้างนะครับโอเคหนึ่งก็คือต้นทุนการผลิตนะฮะคุณต้อง มีต้นทุนการผลิตนะครับ2คือค่าสถานที่แล้วก็3ค่าจัดส่ง4ค่าตกแต่งนะฮะ5ค่าทำการตลาด นะครับ5อย่างนี้ม้วนต้นทุนการผลิตเนี่ยสัก1ล้านอ่ะอย่างละล้านเลยต้นทุนการผลิตล้านหนึ่งค่าสถานที่1ล้านค่าจัดส่ง1ล้านค่าตกแต่ง1ล้านค่าทำการตลาด1ล้าน1ล้านต่อเดือนอ่ะคุณต้องลงทุนทั้งหมด5ล้านแล้วอ่ะซึ่งมันเยอะมากนะฮะแล้ววันนี้เรามีอะไรให้บ้างนะครับ ต้นทุนการผลิต OVM มีให้นะฮะตัดออก แล้วก็ค่าสถานที่เป็นทำงานออนไลน์นะครับไม่ต้องใช้สถานที่ตัดออกนะฮะ แล้วก็ค่าจัดส่งสินค้าคือแม่ค้าในตลาดแมกเนตหรือว่าระบบต่างๆนะครับบน OVM เนี่ย ทุกอย่างจะทำงานแทนเราเองค่าจัดส่งตัดออกนะครับแล้วก็ค่าตกแต่งร้านค่าตกแต่งอะไร OVM มีระบบการดีไซน์ที่ดีอยู่แล้วนะครับมีทีมงานดีไซน์ที่เก่งเพราะว่าทุกคนจบนิเทศมาทุกคนมีความสามารถในเรื่องการดีไซน์นะครับค่าตกแต่งตัดออกนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคือค่าทำการตลาด คุณใช้ค่าทำการตลาดเท่าไหร่ครับ ใช้ค่าทำการตลาดเท่านี้ครับ แต่ไม่ได้มีหน่วยเป็นบาท มีหน่วยเป็นนาที คุณใช้ค่าทำการตลาดเพียงแค่1นาทีจากการแนะนำบอกต่อเพื่อนๆว่าเฮ้ย เรามีอะไรให้เขานะครับ สมมติว่าเพื่อนคุณมาถามนะครับบอกว่าเฮ้ยวันนี้ทำงานอะไรอยู่วะโหเราได้บริษัทนั้นบริษัทนี้เนี่ยทำงานอะไรอยู่ เราเหรอ เราเป็น หุ้นส่วนของบริษัท OVM เพื่อนงงเฮ้ย OVM คืออะไรวะเฮ้ย OVM คืออะไรวะ ไม่ต้องพูดอะไรมาก เอาเว็บนี้ไปดู เว็บข้างล่างนี้เลยนะครับ แล้วจะรู้ว่า OVM คืออะไร จบแค่นี้เอง วิธีการทำการตลาดของเราง่ายมากเลยนะครับซึ่งไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยเราแค่แนะนำคนเราเจอคนวันหนึ่งเนี่ยเกิน10คนไหม ถ้าเจอไม่เกินเดือนหนึ่งเนี่ยเจอเกิน10คนไหมถ้าเกิดคุณเจอคุณตอบว่าคุณเจอเกิน10คนนะแสดงว่าคุณมีโอกาสสำเร็จใน OVM แล้วครับ เพราะว่า ระบบนี้นะครับเป็นระบบที่ทำเพื่อทุกคนอย่างแท้จริงผมย้ำแล้วย้ำอีกนะครับว่า OVM เป็นธุรกิจของทุกคน ไม่ใช่ธุรกิจของผมไม่ใช่ธุรกิจของใครแต่เป็นธุรกิจของทุกคนทุกคนเป็นเจ้าของกิจการที่ชื่อว่า OVM นะครับทั้งหมดนี้คือเนื้อหาในบทที่3นะครับขอให้คุณจำไว้อย่างนึงนะครับว่าไม่ว่าจะทำงานอะไรมันเหนื่อยเหมือนกันครับแต่ว่าธุรกิจ OVM เนี่ยคุณเหนื่อยอย่างมีจุดหมายคุณเหนื่อยและมันจบถนนสายเงินล้านเป็นถนนที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตาครับคุณจะต้องพบกับความยากลำบากมากมายเพื่อจะถึงเป้าหมายที่เรียกว่าอิสรภาพทางการเงินและเวลา ผมมีหน้าที่คอยจูงมือคุณนะครับให้คุณเดินอย่างเข้มแข็งในช่วงแรกแต่คนที่จะไปคว้ารางวัลชีวิตนั้นมาจริงๆ ก็คือตัวของคุณเอง นะครับมันไม่สำคัญว่าคุณเป็นใครมาจากไหนความสามารถที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จได้เนี่ยมันต้องเริ่มด้วยตัวคุณเองเท่านั้นครับไม่ได้เริ่มที่ผมหรือไม่ได้เริ่มที่ใครมันต้องเริ่มต้นที่ตัวคุณนะครับ ถ้าเกิดคุณทำในสิ่งที่คุณเคยทำและคุณยังคงทำต่อไป คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณเคยได้ แต่ถ้าคุณทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำเลยเนี่ย คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้ สำหรับบทที่3ก็มีเพียงเท่านี้นะครับและเจอกันใหม่ในบทที่4ครับ